โอเค อ่าการ ทีมนี้เป็นการเจอกันระหว่างแอลกอฮอล์กับยักษานะครับ น่าจะเป็นการชิงที่หนึ่งนะครับถ้าดูจากตารางนะครับทั้งคู่มี เท่าไหร่ปะหกแต้ม มีหกคะแนนทั้งคู่นะครับ โอ้ยเจ็บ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  เตอร์นะครับปีเตอร์นะครับ <laughs> เข้าช้านะครับปีเตอร์ ไม่เป็นไรครับมีน้ำใจนักกีฬาอยู่ครับ ปีเตอร์เข้าช้านะครับไม่ได้ตั้งใจนะครับ อุ้ยยิงชนเสานะครับนิดเดียว โอ้เลมโบ้ไปในประตูแล้วครับ อ้าวเก่งจากสปปนะครับมาเล่นให้ยักษาอีกรอบหนึ่งนะครับ เบอร์สี่นะครับจากสปปนะครับมาช่วยเล่นให้ยักษานะครับ ตัวเล็กแต่ใจใหญ่นะครับกล้ากล้าเข้านะครับ เจมส์ครับเจมส์ได้บอลครับเจมส์ได้บอลครับ ออกไปแล้วนะครับ เจมส์ยังฟิตนะครับยังฟิตนะครับ โอ้โหเก่งครับโอ้โหกล้าแลกจริงๆนะครับตัวเล็กนิดเดียวเอง อาศัยความเร็วนะครับได้เปรียบนะครับ โอ้โบ้นะครับอุ้ยเกือบถึงนะครับเกือบถึงครับ อือเกือบได้ครับเกือบได้ครับ เอาครับดักไว้ได้ครับยักษาครับ ส่งครับโอ้โหไม่ผ่านครับไม่ผ่าน แอลกอฮอล์ speed ครับไม่ทัน อาศัยความใหญ่ครับอาศัยความใหญ่ครับ โอ้โห เจ็บครับเจ็บครับป๋าเจ็บครับ แต่ยังแข็งแรงอยู่นะครับนี่ ป๋าเจ็บนะครับแต่แข็งแรงนะครับ สมกับเป็นน่าจะทหารนะผมว่า หรือไม่ก็ตำรวจนะครับ ฟาวไหมฟาวไหม ไม่ฟาวครับยิงโอ้โห ปีเตอร์ส่งไม่ผ่านครับ <laughs> ไม่มีแรงส่งนะครับ เอาเจ็บครับเจ็บคนนึงครับ พักก่อนพักก่อน นี่นะครับโอ้โหแอลกอฮอล์นะครับเจ็บอีกแล้ว โอ้โห ไม่ได้ตั้งใจนะครับ โอ้คนนี้ต้องพักก่อนครับกระเพกเลยครับ น่าจะโดนข้อเท้านะครับ อ๋อจังหวะปั๊มบอลนะครับปั๊มบอลนะครับไม่ตั้งใจนะครับ นี่น้ำใจนักกีฬานะครับส่งคืนให้นะครับ สวยครับยิงโอ้โห กดไม่ลงครับ บอลมันเร็วนะครับไม่เหมือนบอลสนามใหญ่ เจ็ดแปด คนนะครับสนามนี้หกคนเล็กต้องชิงจังหวะการยิงนะครับยิงค่อนข้างยากหน่อย ทำประตูกันยากนะครับ อืมโมงครับตัวใหญ่โมงโอ้โห เบียดสบายเลยนะครับเบอร์เก้าตัวใหญ่ครับ โอ้ยระวังครับระวังระวังระวัง อืม ทันกันครับทันกันครับ โอ้ย เสียวแวบเลยนะครับ <laughs> ผู้บรรยายเสียวแทนเลยนะครับ มาครับเอาครับเก่งโอ้โหมันพักบอลไม่ดีครับ อุ้ยยิงปั่นไซก้อยครับ โดนโดน บังไว้หน่อยนะครับยิงไม่เต็มนะครับ น่าจะเปิดยาวนะครับเปิดยาวครับ ไม่ถึงนะครับ อ้าว นะครับส่งบอลยาวโมงครับอืม กรรมการน่าจะคันนะครับไม่ได้เตะนะครับกรรมการนะครับวันนี้ทีมมาไม่ครบกัน โอ้ย โอ้ย คนกรรมการคนจัดการแข่งขันนะครับทีมตัวเองไม่พร้อมเฉยเลยนะครับ <laughs> อดอดเตะเลยครับ โอ้โห เกือบเกือบสวยครับเกือบสวย ตัวใหญ่ครับบังบอลสบายเลยนะครับโอ้โห ไม่ต้องใช้เทคนิคเยอะนะครับ โอ้โห กินกันไม่ลงครับที่คู่นี้นะครับ ศึกชิงแชมป์นะครับ ชิงที่หนึ่งนะครับใครชนะได้ที่หนึ่งเลยนะครับ ยิงอ๋อส่งครับส่ง
ไม่ใช่ตัวจริงอาจไม่ใช่สามี รออยู่ตรงนี้เพื่อวันไหนเธอต้องการ รักแท้มีอยู่จริงให้ผมเองก็เข้าใจ ถึงผมไม่เคยได้ ผมก็พร้อมที่จะให้ ให้คุณคนเดียวไม่คิดจะเลี้ยวแลใคร ทั้งหมดที่พูดไปผมไม่ได้ล้อนกัญชา ผมไม่ได้ล้อนกัญชา ผมไม่ได้ล้อนกัญชา
สวยครับพลิกสวยครับ ไปแล้วครับส่งอื้อหือนิดเดียวครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่ตรงไม่ตรง
ไปเลยไปเลยไปเลยบอลมาเลยเข้า เข้า ไปเลย
กดดันกันเองนะกดดันกันเองโอ้โห Hand of God นะครับอือหือเกือบไปแล้วครับ
สวย หลังทุ่มหลังทุ่ม เดิน อย่าเดินเดินเดิน
ปุ๊บ โอ้โหสวยอ้ายลื่นไปก่อนนะครับ ลื่นไปก่อนครับเสียดาย เอาเปลี่ยนตัวครับหายเจ็บแล้วครับเบอร์หกสิบหก ไปถึงก็แย่งบอลเลยนะครับ
ตามตามเสียแล้วตาม
เอาครับเก่งครับเก่งเบอร์สี่ครับตัวจี๊ดครับเอาได้ไหมไม่ได้ครับ โอ้ ยิง
เสียแล้วตาม
เบาไปหน่อยนึงครับ
เฮ้ยเฮ้ยเบอร์เก้า
ต้องพึ่งลูกโมงนะครับทีมยักษานะครับตัวใหญ่ครับ โอ้โหเลยไปครับโอ้ยโอ้ยส่งให้ เจ้าเก่งนะครับ
ฉีกรับบอลหน่อยฉีกรับบอลกลางไม่มีกลาง
เฮ้ย เอาบอลลงได้ไหมช้าไปครับช้าไปหน่อยนึงครับ
บังบอล ดี
กลางตัวนึงดิกลางไม่มีอ่ะ ตัวดิ
เฮ้ยโอ้โห โอ้โหไม่หลบกันเลยครับเป็นผมผมหลบแล้วครับ กลัวขาหัก อ่าป่าเบอร์ยี่สิบสามลงไปแล้วครับตัวอันตรายนะครับ เหลือเวลาอีกโอ้ ห้านาทีครับเหลือเฟือ เฮ้ยเอาอีกแล้วนะครับเอาอีกแล้ว เอาอีกแล้วนะครับเบอร์ยี่สิบสามเอาอีกแล้วนะครับ ยิงไปสามประตูแล้วครับนำดาวซันโวนะครับ ดาวดาวซันโวได้รางวัลเปล่า
ไม่ไหวเปลี่ยนกันนะบอกกันนะ
อ่ะเปลี่ยนออกเลยนะครับ อ๋อยังไม่เปลี่ยนครับผมนี่ยังอยู่ต่อครับ นี่นะครับโอ้โหตัวอันตรายนะครับ
ตัวนึงนะ
กลายเป็นความกดดันมาอยู่ที่ ยักษาแล้วนะครับ ปีเตอร์ครับปีเตอร์ครับ ไม่ผ่านครับ ส่งครับ ยิงใกล้โอ้โหเบาไปนิดนึงครับบนไปหน่อย
หมดแล้วบอกเลยหมดแล้วบอก เดินเดิน ตามดิ หมดแล้วบอกเลย
อ๋อแฮนครับแฮนครับฟรีคิกครับ
ช้าช้ากำแพง ไปเป็นกำแพงก่อนเพื่อน
โอ้โหกะยิงไซด์ก้อยแบบโรเบโตคาร์ลอสนะครับไม่ผ่าน ซีดเลยครับโดนเข้าไปซีดเลยครับ อ้าว นี่ครับเบเตอร์พาบอลขึ้นมาเองครับโอ้ยส่งสวยครับส่งสวยอยู่ อ้าวไม่เจ้าเกียงครับนี่นี่ตัวจี๊ดครับตัวจี๊ดยิงโอ้โห ยังมีเวลาครับอีกตั้งสี่นาทีครับมีโอกาสอีกเยอะ โอ้โหมีลุ้นเลยนะครับนิดเดียว โอ้โห แหวกจะแหวกนะครับยากครับ เอาไหมเอาไหม อืม โดนอีกแล้วครับอืมฟาวครับฟาวครับ โอ้โห ปิด น่าจะปิดประตูแล้วครับแห่งชัยชนะนะครับ น่าจะปิดแล้วสองลูกแล้วเหลือเวลาแค่หนึ่งนาทีกว่านะครับ อืมว่าที่แชมป์นะครับแอลกอฮอล์นะครับ ยิงอืม ทดเวลานะครับเข้าสู่ช่วงทดเวลาสองนาทีนะครับ
ทุ่มครับ
ฮะ เอ้าพักเหลือเก่งอ่ะ ได้ได้ได้ เออ แต่ตัวมันเล็กไปหน่อยเนาะเจ็บง่ายเนาะ เสียเปรียบนะเก่งอ่ะตัวเจ็บง่ายเล่นแข่งอย่างเงี้ย อือหือมงเขียดนะครับสวยมากเลยนะครับแต่ไม่ตรงกรอบ เลี้ยงครับเลี้ยงครับเลี้ยงแล้วครับ ไม่ได้ครับ อืมยังเอาบอลไว้ได้ครับ โอ้ยนิดเดียวครับอืม ออกบอล ให้ไกวตรงข้ามเฉยเลย นะครับสิงห์วิ่งนำทางไว้เอายิงไกลครับ อุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้โห โดนเข่าไปแล้วครับไม่เป็นไรครับนิดหน่อยนิดหน่อย กรรมการดูเวลาแล้วครับตอนนี้ครับ หมดเวลา